ดับเบิลยู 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 ดอท S-amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับยอดวัตถุมงคลของยอดพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งสำนักหนึ่งซึ่งผมมั่นใจเสียเหลือเกินว่าวัตถุมงคลที่นำเสนอคุณผู้ชมในคลิปนี้จะมีอิทธิคุณซึ่งสามารถจะช่วยเหลือเจือจานคุณผู้ชมที่รักของผมได้ในเรื่องของการเสริมดวง กันดวงแย่ แก้ดวงตก ยกดวงให้ดีขึ้น ครับผมกำลังพูดถึงวัตถุมงคลราหูกะลาตาเดียวแกะของหลวงปู่ครูบาออบันทิโตแห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะจังหวัดเชียงใหม่ ว่าถึงหลวงปู่ครูบาออเนี่ยท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ภาคพื้นล้านนาของเราหมายความว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ซึ่งมีเวทวิทยาคมเก่งกล้าเก่งฉกาจสามารถเอามากๆเลยในฟากฝั่งล้านนาหลวงปู่ครูบาออนี่ท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมทางไทยใหญ่หรือว่าชนชาติไตท่านเรียนรู้ตำรับตำราพระเวทในสายหอคำหลวงชนิดที่เรียกได้ว่าเจนจบรู้แจ้งเห็นจริงทำได้ทุกอย่างทำเป็นทุกสิ่งอ่ะว่าถึงราหูกาลาแกะของหลวงปู่ครูบาออซึ่งผมบอกว่ามีอิทธิคุณทางด้านการเสริมดวงการยกดวงให้สูงขึ้นเสริมโชคชะตาสง่าราศีแหมใครดวงแย่ใครดวงตกหมอแก้ไม่หายมาลองฟังคลิปนี้ให้จบเถอะครับเผื่อท่านจะมีบุญสัมพันธ์กับวัตถุมงคลชิ้นนี้ของหลวงปู่ครูบาออนำไปติดตัวนำไปใช้นำไปอาราธนาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านได้ดุจเดินออกจากที่มืดออกไปสู่ที่สว่างดุจคนลอยคออยู่กลางทะเลมาเจอเรือสินค้าลำใหญ่เรือรบลำโต ช่วยเหลือเฟือฟายชักนำท่านนำท่านขึ้นมาสู่ฟากฝั่งสาคร ท่านก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวงกับทั้งมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคชะตาสง่าราศีที่ดีขึ้นอ้าวถ้าจะว่าถึงราหูกะลาแกะของหลวงปู่ครูบาออซึ่งเป็นพระเอกในคลิปนี้แม้ผมพูดให้ท่านฟังห้านาทีหกนาทีก็น่าจะพอน่าจะทันแต่ว่ายังไม่พูดให้ท่านฟังก่อน จะชวนท่านมารับฟังเรื่องอื่นๆพอเป็นอุบายสังเขปเปรียบเทียบให้ท่านฟังก่อนนะครับอ้าวคุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะครับฟังแล้วก็คิดตามผมหลับตาฟังและคิดตามทนายชาติ ราชครูลองดูทีซิว่าท่านจะตอบคำถามนี้ว่าอย่างไรคำถามมีว่าคุณผู้ชมครับดวงชะตาของคนเหล่านั้นแก้ไขได้ไหมครับเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับ อ่ะท่านคิดเห็นว่ายังไงครับ คิดเห็นตามภูมิธรรมตามภูมิรู้ของท่านนี่แหละครับ ดวงชะตาโชคชะตาสง่าราศีของคนเหล่านั้นแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ไหมเอ่ยว่ากันให้เข้าใจง่ายๆเราทำกรรมอันใดเอาไว้ในอดีตไม่ว่าจะเป็นกรรมดีก็แล้วแต่หรือกรรมชั่วก็แล้วแต่เราสามารถกลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับถ้าถามแบบนี้ว่ากลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ไหมก็จะต้องตอบว่ากลับไปไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนไม่มีใครย้อนอดีตกลับคืนไปได้แม้อดีตที่เป็นแค่วินาทีที่ผ่านมาอย่าว่าถึงอดีตชาติผ่านพ้นไปหนึ่งชาติสิบชาติร้อยชาติพันชาติเลยครับวินาทีที่ผ่านมาเนี่ยวินาทีที่ท่านฟังผมอยู่ที่ต้นคลิปนี้ก็ยังกลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยก็ถูกต้องแล้วครับเราไม่ได้มี time machine เหมือนโดราเอมอนหรือว่าไม่ได้ย้อนเวลาเจาะเวลาหาอดีตได้ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องของหนังของการ์ตูนเพ้อฝันกันไปแต่ถามว่ากลับไปแก้ไขอดีตชาติอดีตกรรมที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วได้ไหมตอบได้เลยว่าไม่ได้ ทีนี้ถามต่อไปว่าไม่ต้องแก้ไขอดีตหรอกทนายชาติเอาว่าสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกรรมที่ไม่ดีที่ฉันเคยทำมาในอดีตชาติเนี่ยได้ไหมเอออันนี้น่าสนใจถ้าจะถามกันให้รวบรัดตัดความตรงๆก็คือว่าจะแก้ไขกรรมได้ไหมอ่ะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงโชคชะตาราศีได้ไหมแหมฉันเนี่ยเกิดมาจนเหลือเกินเกิดมาลำบากพ่อก็จนแม่ก็จนฉันก็ยังจนซะอีกแน่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนร่ำรวยได้ไหมทนายชาติ แหมฉันเนี่ยเกิดมาร่างกายไม่แข็งแรงสุขภาพไม่ดีจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ได้ไหม อ่ะถ้าถามแบบนี้ผมก็มีคำตอบในใจท่านก็คงมีคำตอบในใจท่านอยู่แล้วแหละครับคุณผู้ชมนะชีวิตคนเราเนี่ยนะครับสามารถจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ให้รวยขึ้นเอาให้เจริญก้าวหน้าขึ้นเนี่ยสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ทุกนาทีครับ แก้ไขเปลี่ยนแปลงได้จริงอ่าหนึ่งตัวคุณผู้ชมเองนี่แหละสองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้าวโอ้โห บอกว่าตัวเองแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นี่เอออันนี้น่าฟังฟังได้แต่บอกว่าแหมต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแหมจะขายของใช่ไหมเอาอย่างนี้ครับตัวคุณผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตคุณผู้ชมได้นั่นอันดับหนึ่งเลยแล้วก็สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามว่าทำไมผมถึงเชื่อหรือว่าให้น้ำหนักกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มากมากเป็นอันดับสองในการแก้ไขเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเลย คุณผู้ชมครับ ผมมี ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นครูพระกับครูฆราวาสซึ่งเรืองเวทวิทยาคมเนี่ยหลายรูปหลายท่านด้วยกันครูพระสงฆ์องค์สำคัญองค์หนึ่งของผมได้กรุณาพูดกับผมในทางลับท่านบอกว่าเกิดมาเจอพระพุทธศาสนาแล้วนะ ให้ทำบุญให้สวดมนต์ให้ไหว้พระทำไปเรื่อยๆ ชีวิตจะดีขึ้นดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับฐานะการเงินการทองก็จะดีขึ้นตามลำดับโชคชะตาราศีจะดีขึ้นอ่ะ จะร่ำรวยขึ้นแล้วก็จะมีความสุขความเจริญในชีวิตนี่ท่านบอกผมเป็นทางลับแบบนี้ แล้วคราวนี้ผมก็จะขอนำคำพูดท่านเนี่ยออกเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันอ้าวทำไมนับถือพระพุทธศาสนาถึงรวยได้ชีวิตถึงดีได้ก็จะต้องตอบว่า หลักธรรมของพุทธศาสนาครับโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากหลักธรรมแต่ละหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นอย่างเช่นหลักเรื่องอุอากาสะหัวใจเศรษฐีนะปฏิบัติตามทำตามรับรองรวยอุอากาสะถ้าจะแปลถอดความก็คือหนึ่งขยันทำมาหากินนะขยันหาเงินหาทองขยันทำงานอ้าวว่ากันง่ายๆสองอารักขาทรัพย์สินทรัพย์สินซึ่งได้มาแล้วก็จะต้องดูแลรักษาไม่ให้ตกไม่ให้บกพร่องไปไหนอ่ะจะต้องดูแล ทำให้พอกพูนงอกเงยขึ้นมาแล้วก็สาม คบกัลยาณมิตรอย่าไปคบเพื่อนชั่วไอ้เพื่อนประเภทชวนกินเหล้าชวนเข้าบ่อนอย่าไปคบคบเพื่อนที่เป็นบัณฑิตอ่ะชวนกัน ทำมาหากินให้ความรู้กันตักเตือนสั่งสอนกันเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตัวผิดพลาดแล้วก็สามใช้ชีวิตอย่าง สมถะเลี้ยงชีพโดยชอบไม่ฟุ่มเฟือยนี่ ทำได้สี่อย่างอุอากาสะก็รวยเป็นเศรษฐีได้โดยเฉพาะหลัก ศีลห้านี่แหละครับถ้าท่านปฏิบัติตามศีลห้าโดยเคร่งครัดเนี่ยท่านจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะได้ว่าโดยความจริงเนี่ยพระพุทธศาสนาของเราศาสนาซึ่งเขาบอกว่าปฏิเสธเทวนิยมคือหมายความว่าปฏิเสธการมีอยู่ของเทพเจ้า เทวดาต่างๆไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปด้วยแรงแห่งกฎแห่งกรรม แรงแห่งการกระทำของตัวเราเองนี่แหละครับทั้งอดีตทั้งปัจจุบันจะเป็นแรงมาหนุนนำจะเป็นแรงมาส่งมอบส่งต่อไปถึงอนาคตแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่านี่พูดตามความจริงนะครับเอาความลับสวรรค์มาเปิดเผยสักนิดหนึ่งว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นศาสนาซึ่งไม่มีเทวนิยมแต่เอาเข้าจริง มีเทพเทวดาในสากลจักรวาลเนี่ยเข้ามาอยู่ในพระพุทธศาสนาเราเยอะแยะมากมายที่สุดเลยครับเยอะแยะมากมายจริงๆท่านดูเถอะครับจะเป็นเทพเจ้าเทวะฝั่งไหนล่ะฝั่งพราหมณ์ฮินดูอินเดียก็อยู่ในพระพุทธศาสนาเราเป็นเทวะฝั่งไหนฝั่งพุทธหินยานมหายานนี่ก็ล้วนแล้วแต่มีเทพเทวดาเยอะแยะมากมายหันเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาของเรานี่เรื่องจริงนะครับ แล้วก็ถามว่าทำไมเทพเทวดาถึงมาอยู่ในฝ่ายพระพุทธศาสนาของเราเยอะก็จะต้องตอบว่าอยู่แล้วเย็นอยู่แล้วสบายเหตุเพราะว่าศาสนิกชนในพุทธศาสนาของเราเนี่ยบำเพ็ญศีลอ่ามีศีลรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาให้ บุญทำบุญทำทานเทพเจ้าซึ่งคอยเกื้อหนุนเราอยู่เย็น สบายแล้วก็คนที่นับถือเทพเจ้านี่ก็เย็นสบายจึงมีเทพเจ้าเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาของเรา เยอะแยะมากมายเทพเทวดาในสากลจักรวาลเนี่ยมาอยู่ในพุทธศาสนาของเราเยอะแยะจริงๆครับใครตาดีใครตาใสมองออกไปก็จะพบก็จะเห็นแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้ก็มาถึงว่าดวงชะตาของเราโชคชะตาของเราเราเกิดมาแล้วเนี่ยโอ้โห บ้านก็จนเราจะต้องถูกลิขิตให้จนไปจนตายหรือเปล่าถ้านำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเข้ามาประพฤติปฏิบัติก็จะต้องบอกว่าคนที่นับถือพระพุทธศาสนาจริงๆนะ เป็นคนจนไม่เป็นต้องเป็นคนรวยต้องเป็นคนมีฐานะต้องเป็นคนมีสติปัญญาเพราะพื้นฐานของศาสนาชูชุบอุปถัมภ์เช่นนั้นพื้นฐานของเทพเทวดา ท่านผู้มีบารมีต่างๆในฝักในฝ่ายซึ่งจะมาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพุทธศาสนิกชนพร้อมจะช่วยเหลือเจือจานเราท่านทุกคนครับ ก็ครูบาอาจารย์องค์สำคัญของผมเนี่ยท่านถึงกับเอ่ยว่าเกิดมาพบพุทธศาสนาทำบุญสวดมนต์ไหว้พระทำไปเถอะทำไปเรื่อยๆรวย ชีวิตจะมีความสุขอ่าแล้วก็ไอ้ความยากเย็นเข็นใจทุกโศกโรคภัยต่างๆจะไม่มีมาแผ่วผ่านกล้ำกลายเลยถึงจะมีมาบ้างก็จะเป็นเศษเป็นเสี้ยวของกรรมเล็กๆน้อยๆมีมาบ้างให้พอเราฝึกความอดทนเท่านั้นเองนี่เรื่องจริงครับเรื่องจริงจริงๆทีนี้เมื่อท่านทราบว่าโชคชะตาราศีชีวิตเราดวงชะตาคนเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งเพราะตัวท่านเองสองเพราะเทพหรือว่าเทวาหรือว่าท่านผู้มีคุณท่านผู้มีฤทธิ์อันประเสริฐในที่นี้ผมรวมถึงเทพพรหมยมยักษ์พระอริยบุคคลทั้งสี่จำพวกก็คือพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคามีและพระอรหันต์เจ้าล้วนแล้วแต่ต้องการจะช่วยเหลือเฟือฟายพุทธศาสนิกชนทุกคนล่ะครับที่นับถือพุทธศาสนาจริงๆแล้วก็อยู่ในศีลในธรรมบ้างสวดมนต์ไหว้พระบ้างเนี่ยให้ได้รับความสุขความเจริญนี่พูดเป็นหลักเป็นเกณฑ์ว่าชีวิตเราเปลี่ยนได้ดวงชะตาเปลี่ยนได้พ่อแม่ปู่ย่าตายายจนลูกเราก็ไม่ต้องเป็นลูกคนจนก็ได้เป็นลูกคนรวยไปเลยรวยให้มันสุดๆไปเลยอ่ะโชคชะตาราศีเปลี่ยนแปลงได้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็หนึ่งในเทวานุภาพซึ่งสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนเราได้จากมืดกลับสู่สว่างได้นี่ก็คือราหูกาลาแกะของหลวงปู่ครูบาออบันทิโตแห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะครับ หลวงปู่ครูบาออเนี่ยท่านเก่งเรื่องเวทวิทยาคมอย่างไรผมคงจะไม่ต้องสาธยายให้มากความแล้วเหตุเพราะว่าท่านเก่งจริงแล้วก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับอภิญญาปาฏิหาริย์ของท่านหลายตอนด้วยกันถ้าท่านสนใจไปเปิดดูคลิปเก่าๆได้ครับมาว่าถึงราหูครูบาออแม้สร้างถูกต้องตามตำรับตำรา หนุนแผ่นดินกินทองตำรานี้เป็นตำราหนุนดวงของฟากฝั่งไทยใหญ่หอคำหลวงเลยทีเดียวว่าถึงการปูพื้นฐานการปูฐานดวงการปูฐานชะตาชีวิตให้สูงขึ้นเกื้อกูลให้สูงขึ้นให้ทัดหน้าเทียมตาผู้อื่นทัดหน้าเทียมตาผู้ที่มีบุญมีวาสนาบารมีอื่นๆเป็นการหนุนแผ่นดินหนุนให้ชีวิตเราดีขึ้นสูงขึ้นเมื่อชีวิตเราดีขึ้นสูงขึ้นจะทำมาค้าขายก็ดีขึ้นจะรับราชการก็ดีขึ้นจะทำกิจการการงานใดๆธุรกิจการค้าก็ประสบผลสำเร็จ แม้นมุ่งมาดหมายปองสิ่งใดก็เป็นไปดังใจปรารถนานี่เคล็ดวิชาว่าอย่างนี้ดังนั้นใครที่ดวงชะตาไม่ดีนี่ท้ากันอย่างนี้ คุ้มครองดวงชะตาใครดวงไม่ดีดวงตกดวงแยกดวงแตกดวงชง อ้าว ทำมาค้าไม่ขึ้นชีวิตไม่ก้าวหน้าเดินหน้าสามก้าวถอยหลังมันซะสองก้าวเรียกว่าไม่ได้ไปไหนนะชีวิตเนี้ยอ้าวคนอื่นนี่เขาไปกันลืมลืมลืมเราไม่ได้ไปไหนแล้วอยู่กับที่อย่างเก่งก็เดินหน้านิดหน่อยอ้าวลองดูครับเทวะพระราหูตามตำรับตำราหอคำหลวง สุริยประภาจันทประภานี่แหละจะหนุนจะเสริมส่งดวงชะตาของท่านให้มีความเจริญให้มีความร่มเย็นเป็นสุขให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทัดหน้าเทียมตาคนอื่นแล้วก็เป็นกะลาตาเดียวแกะซะด้วยนะครับแกะตามศิลปะล้านนาเลยท่านก็จะเห็นว่าทำเป็นรูปราหูแบบหูหนาตาเล่อนี่แหละศิลปะแบบล้านนาเลยฝีมือเชิงช่างก็ดูธรรมดาดูเป็นช่างชาวบ้านแหละแต่ว่าก็ดูแล้วมีมนต์สะกดจิตสะกดใจดีเหมือนกันครับมาดูด้านหลังมั่งอ้าวด้านหลังนี่มีตะกรุด สองดอกดอกใหญ่เป็นตะกรุดคู่น่าจะเป็นตะกรุดสุริยประภาจันทประภาหมายความว่าหนุนดวงส่งเสริมดวงชะตาเราทั้งกลางวันและกลางคืนอ้าวนอกจากนี้ยังมีพระธาตุ ยังฝังพระธาตุให้ท่านด้วยนะครับที่ด้านหลังมีชานหมากหลวงปู่ครูบาออแปะไว้ให้ท่านอีกนะแล้วก็ มีจีวรมีเกศาเกศาของหลวงปู่ครูบาออที่นำมาฝังเนี่ยสอบถามดูแล้วท่านปลงในวันพญาวันคือประมาณวันตรุษไทยวันสงกรานต์นี่แหละครับท่านปลงในวันพระใหญ่ประมาณนั้นแล้วก็ทำพิธีชุบตัวทำพิธีหนุนแผ่นดิน ก่อนที่จะนำมาแปะนำมา ติดไว้ที่ด้านหลังราหูกาลาตาเดียวแกะ ก็ว่าถึงคุณของราหูแหมราหูนี่ในทางโหราศาสตร์เขาบอกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ อยู่ที่ไหนแทรกแซงเบียนชะตาชีวิตใครแล้วแหมมักจะมีเรื่องยุ่งยากนักหนาแล้วก็ราหูอมจันทร์อมอาทิตย์ซะด้วยมีเลี้ยวมีแรงมีกำลังแห่งราหูแต่ว่าราหูที่มาเบียนชะตาชีวิตนี่แหละครับหากเรายกย่องสรรเสริญหากเราบูชาแล้วทำตัวเป็นพวกเดียวกับท่านซะทำตัวเป็นผู้ที่โอนอ่อนผ่อนตามไม่เป็นศัตรูอ่าไม่แข่งเพราะเราไม่ใช่พระนารายณ์นี่ครับถ้าพระนารายณ์ท่านยังมีสุทัศนจักรตัดคอราหูได้แต่เราไม่ใช่พระนารายณ์ดังนั้นการนบนอบการบูชาเป็นเทวดาข้างบาปพระเคราะห์ก็จะทำให้ผลร้ายผลเคราะห์ที่มาเบียนชะตาชีวิตเราเนี่ยทุเลาเบาบางลงไปยิ่งไปกว่านั้นเป็นพวกเดียวกับท่านซะแล้วนะท่านก็ยิ่งส่งเสริม ดวงชะตาให้มีสง่าราศีมีโชคชะตาชีวิตที่ดีขึ้นนี่ว่ากันในฝ่ายเทวานุภาพจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าว่ากันในฝ่ายอิทธิคุณของหลวงปู่ครูบาออซึ่งท่านทำพิธีหนุนแผ่นดินกินทองเสกราหูกะลาแกะรุ่นนี้ก็จะต้องตอบว่า เพราะอิทธิฤทธิ์ของพระเลขพยัญชนะอักขระตำรับตำราของหอคำหลวงนี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งแรงที่จะช่วยส่งเสริมชะตาชีวิตท่านผู้บูชาให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดหวังพูดทำสิ่งใดก็มักจะสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาโชคชะตาชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองประกอบกิจการการค้าใดๆมักจะเป็นฝ่ายได้เปรียบและมักจะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งทั้งหลาย ท้ายคลิปก็จะต้องตอบท่านว่าคนเราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงผมจะเล่านิทานชวนเชื่อให้ท่านฟังเล่นๆสักเรื่องหนึ่งเอาสั้นๆนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งเป็นเด็กชายชาวที่ราบสูงก็เป็นเด็กชายชาวเขานี่แหละครับว่ากันง่ายๆอาศัยอยู่ที่บ้านกับแม่แล้วก็พ่อพ่อก็เจ็บออดๆแอดๆแม่ก็ยากจนทั้งบ้านอะยากจนเอาว่ากันอย่างนี้ดีกว่าเด็กชายเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือหรอกครับช่วยแม่ช่วยแม่ทำอะไรก็ปลูกกะหล่ำปีบ้างเก็บกะหล่ำปีบ้างช่วยแม่เนี่ยเพราะว่ามีแม่แข็งแรงแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็ทำงานช่วยแม่ไปอย่างเงี้ยเรียนบ้างก็นิดๆหน่อยๆตามภาษาเด็กตามที่ราบสูงแหละก็ไม่ได้เรียนสูงแล้วก็เรียนตามมีตามเกิดเอาว่าง่ายๆแต่เด็กคนนี้ไม่ได้เรียนอ้าวสรุปว่าไม่ได้เรียนเด็กคนนี้ทำงานอยู่จนกระทั่งวันหนึ่งมีพระ พระสงฆ์เรานี่แหละครับท่านมาประกาศศาสนาท่านมาชักชวนคนไปทำบุญพอเจอเด็กคนนี้ท่านบอกว่าแหมสงสารเหลือเกิน ชีวิตยากจนครอบครัวก็ยากจนเด็กคนนี้คงไม่มีอนาคตแน่อ้าววัดที่ปทุมเขาเปิดสอน นักธรรมเขาเปิดเรียนแต่ต้องไปบวชเรียนเป็นเณรนะอ้าวแม่จะว่ายังไงแม่เด็กก็ไม่รู้จะทำยังไงครับลูกอยู่กับตัวเองก็คงจะยังเก่งก็ลำบากต้องปลูกกะหลงกะหล่ำไปตลอดชีวิตนี่แหละ ตัดสินใจเด็ดขาดเอาลูกรักไปเรียนหนังสือไปบวชเรียนไปบวชเป็นเณรแล้วก็ไปเรียนนักธรรมไปศึกษาหาความรู้ที่วัดที่ปทุมลูก เขาบอกว่าวันที่แม่มาส่งเด็กน้อยกับพระแล้วก็เพื่อนในหมู่บ้านเนี่ยขึ้นรถสองแถวแหมน้ำตาแม่ก็ไหลพรากน้ำตาลูกก็ไหลพรากอ้าวทำยังไงได้ล่ะครับความจน โรงเรียนไม่มีที่ทางทำมาหากินก็ไม่มีก็เดินทางจากเชียงใหม่เชียงรายมาสู่ปทุมธานีบวชเป็นเณรเรียนหนังสือกับพระอ้าวอาศัยเด็กคนนี้มีบุญเก่าหรือว่าขยันขันแข็งอย่างไรไม่แน่ชัดปรากฏว่าเด็กคนนี้พอมีโอกาสได้เรียนก็ขยันเรียนแม้แต่อยู่กับพระก็ไม่ได้สบายหรอกครับห่างอกพ่ออกแม่ด้วยก็ทำยังไงได้ล่ะครับมีโอกาสเรียนก็ขยันเรียนก็สอบไป เรียนหลักสูตรสามัญบ้างหลักสูตรพระบ้างนักธงนักธรรมบ้างว่ากันไปเรื่อยการเงินก็อดมื้อกินมื้อไม่ได้มีฐานะอะไรอาศัยช่วยพระทำงานเล็กๆน้อยๆจนในที่สุดเรียนกศน.จบก็ไปเรียนรามเรียนคณะนิติศาสตร์รามคำแหงก็ทำงานเท่าที่จะทำได้แล้วก็อ่านหนังสือสอบด้วยอ้าวรวบรัดตัดความเลยดีกว่าเด็กคนนี้รักดีใฝ่ดีครับปัจจุบันเด็กคนนี้เป็นผู้พิพากษาผมถึงได้บอกว่าพ่อแม่จนลูกก็ไม่ต้องจนครับพ่อแม่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอำนาจวาสนาลูกเต้าลูกหลานว่านเครือก็ไม่ต้องจนไม่ต้องลำบากลำบนตามบรรพบุรุษก็ได้พลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาได้ชีวิตนี้เป็นของเราเพราะฉะนั้น เราเองเป็นผู้กำหนดชีวิตอ้าวแล้วยิ่งได้ของวิเศษของดีซึ่งมีพลังเทวาธิคุณแบบราหูกะลาแกะของหลวงปู่ครูบาออมาช่วยส่งเสริมชีวิตนะมาช่วยหนุนแหมคุณเอ้ยรับรองละทีเนี้ย เป็นลุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลแน่นอนที่สุดครับคลิปนี้คงจะต้องขอสมมติยุติจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอคุณผู้ชมให้ได้รับรู้รับทราบกันอีกคลิปนี้ขออนุญาตประสาทพรคุณผู้ชมทุกท่านตลอดจนบุตรหลานว่านเครือญาติสนิทมิตรสหายจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ